สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เรามีตัวนี้มารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือ Capricorn Shura นะครับ Gold saint ประจำราศีมังกรนั่นเองนะครับผมใน volume นี้นะครับก็ประกอบเสร็จไปครบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นชิริวนะครับเอ่อ Cancer Death Mark นะครับ ตัวนี้ก็คือ Capricorn Shura นะครับ ครบแล้ว volume นี้ สาม ตัวนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูรีวิวกันได้นะครับ แล้วก็ผมทำ playlist ไว้แล้วนะสำหรับ saintseiya ของค่าย Blokees นะครับ ตามกลับไปชมกันได้ เช่นกันนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้าตัว Capricorn Shura ตัวนี้กันครับ อย่างแรกที่ได้มาในกล่องนะครับก็คือคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีรูปหน้าของ Capricorn Shura สวยๆเลยนะครับ พร้อมกับด้วยท่าดาบ Excalibur นะครับผม ตัวคู่มือนะฮะก็จะเป็นแผ่นพับแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็มี action สวยๆ อยู่ด้านในนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูของแถมกันบ้างนะครับ ในกล่องนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกที่ได้มานะครับก็คือ Action Base นะครับ มีมาให้ทุกตัวเลยนะสำหรับ Gold saint จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับที่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีแกนค้ำตัวหุ่นนะครับใสๆแบบนี้นะครับ พื้นแบบปราสาทของ Sanctuary นะครับนี่หรูมากๆนะครับ ในส่วนของมือเสริมนะครับ มีมาให้ สอง คู่แล้วก็ หนึ่ง ข้างนะครับ ที่เป็นดาบ Excalibur นะนะครับ คู่แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นมือกลางแบบกลางแบบนี้เลยนะครับ คู่ที่สองนะครับจะเป็นมือกลางแบบนี้นะครับ ที่มีลักษณะงอนิ้วนิดนึงนะครับผม อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นสีเนื้อนะครับ เป็น part สีเนื้อแล้วก็มาทำสีทองเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นมือดาบแบบนี้นะครับ ดาบ Excalibur นะครับ สามารถนำเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับนี่เอฟเฟกต์พวกนี้มาเล่นคู่กับมือนี้ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นมือลักษณะวาดดาบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มือลักษณะตรงๆแบบนี้นะครับนี่ตัวเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้สวยๆใสๆเลยนะครับ อันนี้คือของแถมแล้วก็มืออีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมือกำแบบนี้นะครับ ที่ติดอยู่ที่ตัวหุ่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้นะฮะก็คือในส่วนของใบหน้านะครับ ใบหน้าเนี่ยมีมาให้หนึ่งหน้านะครับ แถมมาให้เสริมเข้ามานะครับ ของ Cancer Death Mark มีมาให้สามหน้านะสำหรับหน้าของ Cancer Death Mark นะของตัวอื่นๆเนี่ยจะมีมาให้ประมาณสองหน้านะครับ ไม่รู้พิเศษยังไงนะของ Death Mark นะอ่ะมาดูหน้าของชูรากันบ้างนะครับชูราเนี่ยมีหน้าที่เป็นหน้าแบบเฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหน้าที่เป็นแบบหน้าอ้าปากแบบนี้นะครับ สีผมนะครับของชูราใน มังงะนะครับจะเป็นสีเทานะครับในอนิเมะเนี่ยจะเป็นสีดำเนาะ โอเคของครบแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะ ในส่วนของมือเสริมนะที่มือมาที่มีมาให้เนี่ย เนี่ยอันนี้ตินิดนึงนะครับ มีน้องคอมเมนต์มาบอกเออก็จริงนะนะครับ เขาจะมีจอยมาให้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม จอยมาให้แบบนี้นะครับจริงๆน่าจะมีมาให้ครบๆเลยเพราะว่าเวลาถอดเปลี่ยนเนี่ยถอดโคตรยากเลยนะเพราะว่ามันแน่นนะครับผมถ้ามีมาให้ใส่แต่ละชิ้นครบๆเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับมันเป็น part สำเร็จอยู่แล้วนะ จริงๆน่าจะให้มาด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับของแถมได้เท่านี้นะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวโมเดลกันนะครับสำหรับตัว Capricorn Shura นะครับนี่ความรู้สึกแรกหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับก็ต้องบอกว่าชอบมากๆอีกแล้วนะครับสวยมากๆนะครับ Gold Saint นี่คือเท่ทุกตัวนะครับชอบทุกตัวนะสำหรับตัวชูรานะครับก็ปรากฏ ตัวครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับผมก็คือตามไล่ล่าไอโอรอสนะครับที่ช่วยปกป้องเทพีอาเทนานะครับพาเทพีอาเทนาเนี่ยหนีออกมาจาก Sanctuary นะครับตัว Capricorn Shura เนี่ยก็ตามล่านะครับก็ไม่รู้ยังไงนะจะฆ่าเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้รับคำสั่งมาจากเคียวโกอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็ นะได้สังหารตัวของ ซาจิทาเรียสไอโอรอสไปนะครับที่ปกป้องอาเทนานะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับตัวชูราเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้สังหารอาเทนานะครับก็ปล่อยอาเทนาไปนะครับผมแล้วก็ในศึกปราสาทสิบสองราศีเนี่ยชูราก็ได้เสียชีวิตนะครับพ่ายแพ้กับชิริวไปนะครับเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูเซนเซย่าก็ตามกลับไปดูกันได้นะครับผม นี่ detail รายละเอียดของตัวชุดคลอสนะครับ ชุดคลอสราศีมังกรผมค่อนข้างชอบนะมันจะดูเรียบๆหรูๆนะครับมันไม่ได้มีแบบ อะไรที่มันเป็น detail เยอะนะครับแล้วก็ detail ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบโค้งๆ ลักษณะใช้โค้งๆมากกว่านะไม่ได้เป็นเหลี่ยมแหลมคมเหมือนของ Cancer Death Mark นะครับผม นี่ ช่วงอกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเสริมเลยนะมันจะเป็นแบบตรงๆแบบนี้แล้วก็ประกบกันเลยนะอย่างตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบบ มันจะมีแบบประกบกันแบบนี้แล้วก็มีเกราะเสริมตรงเกราะอกอย่างเงี้ยนะ นะครับมันจะต่างตัวนี้รู้สึกจะแตกต่างกันอยู่นะสำหรับด้านการประกอบนะครับ ลองดู detail ของตัวชุดคลอส ราศีมังกรนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่มากๆนะครับ ด้านการประกอบประกอบนะครับผม detail รายละเอียดของตัวชิ้นงานเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆจริงนะครับแล้วก็การทำสีนะครับเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับในส่วนของสีทองนะครับเรียกว่าโดนใจทุกตัวทุก Gold Saint เลยนะนะครับ นี่สวยมากสวยมาก detail รายละเอียดของตัวชิ้นงานเรียบลื่นดีนะครับ part ทำออกมาได้โอเคเลยนะครับสำหรับแผลเกตนะครับแผลเกตเนี่ยตัวนี้ ในคลิปก่อนเนี่ยผมว่ามันได้รับการปรับปรุงมานะครับแต่ตัวเนี้ย มันก็ยังมีบางจุดที่ รอยแผลเกตเนี่ยมันจะมีโชว์มาด้านนอกอยู่เหมือนกันเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็ มันก็ต้องเก็บรอยเกตดีๆเวลาเราตัดปุ๊บเนี่ยสีทองมันก็จะถลอกไปนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ มีจุดนี้แหละที่ผมว่ามองว่าเด่นที่สุดนะครับผม การประกอบประกอบถือว่าง่ายนะครับประกอบได้ง่ายประกอบได้เพลินเหมือนเดิมนะครับผมมีจุดที่แตกต่างจากตัวอื่นๆเหมือนกันก็คือในส่วนของ ช่วงกระโปรงนะครับกระโปรงตรงเนี้ย ถ้าเป็นตัวอื่นอย่าง Death Mask หรือตัว Gold saint ตัวอื่นๆนะครับมันจะมีต้องประกบ เกาะกระโปรงด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับแต่ของชูร่าเนี่ยจะแปลกหน่อยก็คือเขาไม่มีกระโปรง ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับจะมีด้านข้าง มีด้านข้างเลยแล้วก็ ประกบกันเข้าไปเลยแบบนี้นะครับนี่ สามารถกางได้แบบนี้นะ ก็คือประกบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจุดแตกต่างที่มันต่างจากตัว Gold saint ตัวอื่นๆนะครับผม อ่า ด้านการประกบประกอบคือเต็มสิบเอาไปเลยเต็มสิบเลยนะครับ detail รายละเอียดก็สวยงามมากนะครับแล้วก็ หน้าตานะครับของตัวชูร่าอ้างอิงจากมังงะได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับเรียกว่าเท่ๆเลยนะนะครับมาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับเนี่ยก็จะเหมือน Action Figure ทั่วไปนะครับแล้วก็เหมือนกับตัวอื่นนะครับผม ส่วนหัวขยับได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับ ในส่วนของเกราะไหล่นะครับเกราะไหล่สามารถยกได้แบบนี้นะครับงอขึ้นงอลงได้นะครับ แขนนะครับยกขึ้นได้แบบนี้นะครับงอ ได้แบบนี้นะครับต้นแขนสามารถหมุนได้อีกเหมือนกันนะครับช่วงมือนะครับช่วงมือนี่จะแน่นหน่อยนะ ช่วงมือจะแน่นหน่อยเพราะว่าจอยเนี่ยรู้สึกว่าจะแน่นเหมือนกันนะครับเวลาจะถอดเปลี่ยนถอดเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อืม ช่วงอกจะดูเรียบๆบางๆหน่อยนะครับ ก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นิดหน่อยนะครับ ช่วงกระโปรงเนี่ยจะต่างจากจุดอื่นๆอยู่นิดนึงนะครับอย่างที่บอกนะ ก็จะเปิดข้างในแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ช่วงเกราะเอวมันจะรวมกันอยู่แบบนี้นะครับเป็นเหมือนกางเกงในอย่างนี้นะ ช่วงเข่านะครับงอได้สุดแบบนี้เลยนะครับ ซ้ายขวาบิดได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ปลายเท้านะครับ งอได้แบบนี้นะครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับได้มาตรฐานของ Blokees มากๆนะครับสวยงามมากนะ จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับผมชอบมากชอบมากสวยดีสวยดีนะครับ อ่ะลองเทียบกับตัว Cancer Death Mask นะครับ Death Mask ก็เท่เหมือนกันนะครับ Death Mask ก็เท่เหมือนกันนะเห็นไหมเนี่ยชุดเกราะ ที่เป็นกระโปรงของเขาเนี่ยจะมีประกบหน้าหลังซ้ายขวานะครับ นี่แต่ว่าของชูราจะประกบข้างอย่างเดียวนะครับผม นี่ สุดยอด อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Capricorn Shura นะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ความสูงนะของตัว Shura Gold saint ตัวนี้นะครับ จะมีความสูงประมาณ สิบ สิบห้า เซนมาสิบห้า เซนได้นะครับ สูงก็พอๆกับ high grade นะครับ การประกอบประกอบถือว่าทำได้ง่ายนะครับ มีบางจุดที่ แผลเกตมันโชว์มาด้านนอกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยก็ไม่เยอะนะนะครับ ก็ ก็มันเป็นสีทองแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็พื้นของตัวชิ้นงานเป็นสีเหลืองก็เวลาเรามองก็มองผ่านๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ด้านจุดขยับก็ถือว่า perfect เลยนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ราคาค่าตัวของตัวชูราตัวนี้ก็ผมได้มาในราคาประมาณ หกร้อย บาทนะครับผมก็ถ้าใครเก็บเซตนี้นะครับก็ต้องมีให้ครบ สิบสอง ราศีนะครับ ซึ่งเหลืออีกแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ Gold saint ก็จะครบแล้วนะครับผมก็เหลือไลบ้าโดโกนะครับเหลือ เจมินี่ซากะนะครับเหลือพิเศษอโฟริเต้นะครับแล้วก็ เหลือตัวอะไรอีกอะ ตัวหนึ่งแล้วก็เหลือเวอร์โก้เออเวอร์โก้ชากะนะครับ เอ่อส่วนบอลเซนบอลเซนเหลือชุนแล้วก็อิคินะครับสองพี่น้องนะอืมยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปกดไปตามกันได้นะครับต้องบอกเลยว่าเซตนี้เท่จริงๆสวยมากๆนะครับไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับแฟนๆ saintseiya นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับผมแล้วก็มี playlist แล้วนะนะครับไปย้อนดูกันได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ